ชาเนี่ยบอกว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ปิดคดีแน่นอน แล้วก็อาจจะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติมด้วย เพราะตอนนี้สองคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ตนะคะ คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวดีๆกันหน่อยค่ะ เพราะว่าล่าสุดทางเมืองไทยประกันภัยหรือว่า เอ็ม ที ไอ เขาผนึกกำลังนะคะ ร่วมลงทุนใน Backyard Group นำเทคโนโลยีหลายแขนงพร้อมกับนำ Data Solution ครบวงจรสำหรับบริษัทมาใช้ในการวิเคราะห์พัฒนาระบบประกันภัยเต็มรูปแบบ ทั้งการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ด้านผลิตภัณฑ์ประกันภัย ด้านบริการ healthcare ด้วยการเสริมระบบภายในแล้วก็ภายนอกได้ให้แข็งแกร่ง มีความยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวไปตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะคะ ทางด้านของคุณนวลพันธ์ล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนหรือ เอ็ม ที ไอ บอกว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเชื่อว่าทุกบริษัทรวมถึงประชาชนได้ถูก disruption จากเทคโนโลยีรอบๆตัว จนเกิด Network Effect ขึ้นทำให้คนเข้าไปใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันเนี่ยมากขึ้น ซึ่งในมุมของการทำงานด้านการรับประกันวินาศภัย จึงต้องมีการนำนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ ให้มีความก้าวหน้า แล้วก็ปลดล็อกขีดจำกัด การทำประกันภัยให้เป็นเรื่องง่าย ไม่ซับซ้อนบนเส้นทางดิจิทัล เพื่อรองรับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ด้วยการสร้าง Ecosystem การทำงานแบบผสมผสานกัน ระหว่าง Human แล้วเทคโนโลยีให้ลงตัว ทางด้านคุณจตุพลชวพัฒนากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Backyard จำกัด บอกว่า Backyard ถือเป็นบริษัทสตาร์ทอัพของคนรุ่นใหม่ ที่เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูล และการพัฒนา digital solution ครอบคลุมตั้งแต่การเป็นที่ปรึกษาด้าน digital transformation การสร้างระบบวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ robotic and automation พร้อมเสริมศักยภาพของ เอ็ม ที ไอ ในระยะอันรวดเร็ว เพื่อทำให้เกิดการเชื่อมโยงทางธุรกิจดิจิทัลอย่างไร้รอยต่อ สามารถพัฒนาสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์กับผู้ใช้บริการตามพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ความร่วมมือกันครั้งนี้นะคะ จึงจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งในด้านเทคโนโลยี ทั้งการพัฒนาระบบงานภายในองค์กร การสร้างฐานข้อมูลให้บริษัท เพื่อนำมาวิเคราะห์เชิงลึก การพัฒนาการให้บริการด้านผลิตภัณฑ์ประกันภัย แล้วก็การต่อยอดด้านเทคโนโลยีในการให้บริการ ด้านคำปรึกษาทางด้านสุขภาพได้ในอนาคตค่ะ
นี่คือช่วงเวลาของยุคนชนข่าวนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามภาพคลิปเหตุการณ์พระสงฆ์รูปหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษครับท่านอ้างว่าท่านถูกผีเข้า ต้องไปอาศัยหมอผีที่ชื่อว่าขุนกวี ไปทำพิธีขับไล่ผีออกไปแบบนี้นะครับ แต่ก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันจนกระทั่งท่านเจ้าอาวาสได้เชิญท่านกลับไปนิมนต์ที่วัดแห่งเดิมช่วงหน้ากลับมาติดตามกันในเนชั่นทันข่าวค่ำครับ
อะ โห แคทเธอรีน
แคทเธอรีนจริงๆ
เธอดื่มแคทเธอรีน
แคทเธอรีนจริงๆ
กาแฟตราแคทเธอรีน